สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอป Kokobot นะครับเป็นแอปหาเงินออนไลน์นะครับสะสมคะแนนนะครับตัวนี้เนี่ย แลกเข้านะครับมี True Money Wallet แล้วก็อื่นๆนะในส่วนของแอปนี้เนี่ยเปิดมาปีกว่าแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับในส่วนของการหาคะแนนนะครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้วันนี้นะครับเดี๋ยวขอเข้าแอปนิดนึง มันจะมีประมาณนี้นะครับมันมีอยู่3อันนะก็คือตัวหนึ่งก็คือคลิกเลือกรูปภาพนะครับตัวหนึ่งพิมพ์ชื่อมาของมันนะครับอีกอันนึงอัปโหลดถามว่าจะใช้เทคนิคยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูสักอันละกันนะครับ ก็พิมพ์ไป ตัวนี้ให้เลือกรูปรถเราก็เลือกไป แล้วก็พิมพ์ไป มอเตอร์ไซค์ผมก็พิมพ์เป็นรถนะครับทีนี้อัปโหลดรูปนะครับคือเราสามารถกดรีได้เนี่ยไอ้เลื่อนตรงนี้ลงมา เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอันใหม่ โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้คะแนนไม่งั้นได้เยอะนะครับคือพวกอัปโหลดเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับ มันรีเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้เล่นมาเกือบปีละเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้คะแนนเราได้เยอะขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้925คะแนนแล้วนะครับของวันนี้นะ ของเชิญเพื่อนรู้สึกว่าโอ้โหได้เยอะนะ ปกติผม โอ้โหแปลว่ามีคนสมัครต่อผมเยอะขึ้นนะครับแต่ก่อนเนี่ย คือไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับจนผมถอนเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 3-4,000 คะแนนนะครับบางรอบก็ 7,000 คะแนนนะครับก็มีประมาณโอ้โหรอบนี้เนี่ยได้พร้อมๆกับผมเลยคือผมหาเองก็ได้ 9,700 ตัวนี้เนี่ยก็ 9,600 ละ ก็ประมาณนี้นะครับ คือผมถอนรอบก่อนเมื่อวันที่20 สิงหาคมนะครับเพิ่งผ่านมา6วันนะ ก็ คะแนนอยู่ที่ 9,700 ละ ในส่วนของการถอนนะครับมี6ช่องทางนะครับ มี Grab อะไร Grab Gift Grab Grab Gift Mart Tesco Lotus นะครับ Tesco Lotus ผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้ดส่วนลดนะก็จะเป็นประมาณนี้ True Money Wallet นะครับ ส่วน Lazada ก็จะเป็นโค้ดส่วนลดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับYouGov นะก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็ยังถอนปกตินะในส่วนของเรทการถอนเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงๆนะครับส่วนที่ผมถอนรอบก่อน น่าจะเดี๋ยวขอเช็คก่อน 46,677 นะครับ รอบก่อนโอ้โหก่อนหน้า 48,000 ค่อนข้างใช้เยอะนะ 48,000 ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ 46,000 นะครับก็ประมาณนี้ แต่ผมเล่นแรกๆเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 41,899 97นะครับตั้งแต่แรกๆเลย เรทมันไม่ขึ้นนะ แต่ว่ามันมาขึ้นช่วง หลังปีใหม่นะครับก็ประมาณนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ก็เริ่มขึ้นแล้วดู เดือนมกราคมผมก็ยังถอนปกตินะพอเดือนกุมภาพันธ์มา 47,000 นะครับก็ประมาณนี้ เราก็หาไปเรื่อยนะครับ ก็ได้มา6วันนะครับ เดี๋ยวลองเฉลี่ยนิดนึงว่าวันหนึ่งเนี่ยผมได้คะแนนเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยก็ 9,718 นะครับ9,718 9,718 หารด้วย6ก็ได้วันละ600คะแนนนะครับ1,600 คะแนนลองคิดเป็นเงินจำนวนบาทนะครับก็เอา จำนวนนี้นะครับผมตีเป็น47,000 ก็หารด้วย100ก็เท่ากับ470เท่ากับ1บาทนะครับแล้วก็ไปหาร ด้วย470ผมก็ได้วันละ3บาทกับ44สตางค์นะครับก็โดยเฉลี่ยนะก็ประมาณนี้นะครับ ของผมก็จะได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าได้จากการเชิญเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สมัครต่อผมก็จะได้100คะแนนนะครับส่วนผมจะได้ 10% ของเพื่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนมันลบออกไปแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันจะได้สูงสุดแค่ 10,000 ก็ประมาณนี้นะครับแปลว่าน่าจะได้เยอะขึ้นนะ โอเคก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับสำหรับการหาคะแนนเพิ่มนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งรู้ตอนเที่ยงนะผมก็กดรีไปงี้อ้าว ไอตัวอัปโหลดรูปเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนได้นี่หว่าเราเสียคะแนนทีละ25คะแนนจากตรงนี้ไปตั้งนานนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ